สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในสัปดาห์ที่ 25-31 พฤษภาคมปี 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาหยิบไพ่ทั้ง 3 ใบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่ 1 ดูนะคะว่าสัปดาห์นี้ชาวราศีเมถุนจะเด่นเรื่องไหนนะคะ เปิดทีละใบเลย ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เรื่องเงิน เรื่องนี้ความรักนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ สัปดาห์ที่ 25 ถึง 31 นะคะ ความรักของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ The Lover คือมันเป็นความรักอยู่แล้วนะคะ ขอทำนายว่าคุณจะมีปัญหา หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักของคุณที่มีอยู่ณตอนนี้ มันอาจจะเป็นรักที่ไม่ดี หรือเป็นรักที่ไม่ต้องการให้ใครรู้นะคะ รักที่ต้องการไม่ให้ใครรู้ก็คือ 1 มันเป็นได้ 2 กรณี 1 ชู้สาว แอบคบกันคบซ้อน 2 รักแบบที่ 2 ก็คือ รักแบบไม่ให้ผู้ใหญ่รู้แต่ไม่ได้ไปคบซ้อนใครนะ แต่แอบอยู่กินกันหรือว่าอยู่กันโดยไม่แต่งงานอันนี้ก็เป็นผลบวกนะคะ ถ้าเป็นผลบวกก็คือดีไปเนาะ ก็จะมีปัญหาอีรุงตุงนางมาให้คุณคิดเครียดน่ะ คือแบบจะเลือกทางไหนก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือว่าคนโสด คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องคุณก็ดูแล้วกันว่าเป็นคนมีเจ้าของไหม ไม่งั้นคุณก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไปเป็นรองคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนใบที่ 3 ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังต่อสิ่งที่อยากได้เนาะ แต่ก็คือเบื่อเร็วนิดนึงนะคะ เป็นคนช่างคุยช่างเจรจา แต่ว่าก็ต้องมักแบบพักภาคจากพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กนะคะ เป็นคนช่างพูดช่างคุย ก็เลยเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างที่บอก แต่เป็นคนรักคนง่าย คนอ่อนไหว เพ้อฝัน จินตนาการสูง เป็นคนมีศิลปะ เนาะถ้าค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นถ้าจะเริ่มต้นในสัปดาห์นี้โอกาสที่เป็นไปได้ที่จะสำเร็จ ก็สูงเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปะแล้วก็ ชอบแฟชั่นด้วยนะคะก็สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ